NISSAN Almera นะครับผ่อนเริ่มต้นเนี่ยวันละร้อยกว่าบาท เครื่อง พันสองร้อย ตัว E Sportech นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เป็น Eco Car ที่มีตัวถังใหญ่นะครับภายในกว้างนั่งสบายเลย ได้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันด้วย จะขับในเมืองหรือขับทางไกลเนี่ยคือได้หมด สมรรถนะเกินตัวแน่นอนนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม เรียกได้ว่าเดิมๆทั้งคันเลย ภายในเนี่ยจะคุมโทนสีดำนะครับดูแลง่ายเลยนะฮะเลขไมล์คันนี้เนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าๆนะฮะเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นกลางๆเท่านั้นเอง จัดไว้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับไม่มากไม่น้อย ชุดเครื่องเสียงนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยติดตั้งจอทัชสกรีนมาให้ด้วย ระบบแอร์เนี่ยแบบธรรมดานะครับแบบมือหมุน แอร์เย็นฉ่ำเลย เบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดลายสไตล์สปอร์ตนะครับสภาพเนี่ยสวยมากนะไร้ริ้วรอย ภายในโดยรวมนะครับเอาไป เก้าจุดเจ็ด เต็ม สิบ ได้เลยนะฮะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา NISSAN Almera อยู่ หรือว่าหา Eco Car ที่ตัวถังใหญ่ ประหยัดน้ำมันภายในกว้าง ใช้งานง่ายนะฮะไม่จุกจิกคันนี้ตอบโจทย์เลย จัดไปครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแล้วผ่อนวันละร้อยกว่าบาท เดือนหนึ่งก็ สี่พัน กว่าๆเจ็ดสิบสอง งวดนะครับหรือจะผ่อนยาวหน่อยนะครับก็ สี่พัน ต้นๆ แปดสิบสี่ งวดได้ เอาเครดิตมาคุยกันนะครับหากสนใจคันนี้สกิดมานะครับเดี๋ยวจ่าจัดให้